เรามาคุยกันเรื่องหลักการออกดอกของไม้ผลนะครับหรือหรือแม้กระทั่งลูกผลเนี่ย มันเป็นหลักการเดียวกันทุกพืชนะครับทุกพืชใช้หลักการเดียวกันหมดครับสะสมพลังงานเตรียมพร้อมแล้วก็ มีดอกนะครับซึ่งการมีดอกเนี่ยมันก็มีได้หลายแบบการออกดอกของผลไม้เนี่ย มันจะมีออกได้จากสองอย่างนะครับก็คือ ออกดอกเพราะความเครียดก็คือ ต้นไม้เครียดแล้วก็ออกดอกเหมือนที่เราไปอดน้ำทุเรียนไปอดน้ำมะนาวนะครับงดน้ำมะนาวพวกนี้มันถือให้เกิดความเครียดแล้วก็ออกดอกแต่ที่ทั้งนั้นเนี่ยดอกออกดีไม่ดีคือขึ้นอยู่กับการที่เราสะสมพลังงานมาให้ต้นนะครับคือเราพ่นปุ๋ยใส่ปุ๋ยพ่นยาเติมธาตุอาหารให้เขาพร้อมใบเขียวเข้มดีใบพร้อมปรุงอาหารให้เขามีลูกนะครับเลี้ยงเลี้ยงลูกได้แล้วพอถ้าเราสะสมอาหารดีเติมปุ๋ยดีพ่นธาตุอาหารมาดีนะครับไอ้พวกกระตุ้นการออกดอกหรือเร่งเร่งลูกเร่งดอกอะไรพวกนี้มันจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเตรียมต้นมาแล้วก็เราใช้กลุ่มฮอร์โมนบางกลุ่มในการกระตุ้นนะครับเพื่อให้มันออกมา ได้พร้อมๆกันถ้าเป็นกลุ่มกระตุ้นดอกเนี่ยผมก็ยังยังแนะนำตัวสาหร่ายนะครับ สาหร่ายทะเลเนี่ยบวกกับปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ก็ได้ครับ ผมใช้แค่เซตนี้นะครับผมไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยมันอาจจะมี มีหลายตัวนะที่ที่เขาใช้เร่งดอกแต่ผมใช้แค่นี้นะครับ แต่ที่ทั้งนั้นเราต้องเตรียมต้นเรามาดีประมาณนึงเลยนะอย่างคุณปลูกกระเจี๊ยบเนี่ยอ่าใบดีต้องไม่เป็นโรคหรือโรคน้อยอะไรเงี้ยต้นมันก็จะสมบูรณ์นะครับออกดอกได้ดีนะครับ เคยได้ยินคำว่า Source Sink Relationship ไหมครับ หลักการ Source Sink Relationship เนี่ยเป็นหลักการที่เข้าใจเรื่องของพลังงานเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังเราจะได้เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องทำ เกษตรหรือแม้กระทั่งทำทุเรียนด้วยความเชื่อครับเดี๋ยวผมมาคุยเรื่อง Source Sink ให้ฟังพยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรคือ Source Sink Relationship เนี่ยมันหมายความว่าอะไรแยกเป็นคำก่อนนะครับ Source นะครับหมายถึงอวัยวะพืชที่ทำหน้าที่เป็นผู้สร้างอาหารแล้วก็ส่งไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของพืชนะครับ คือซอสเนี่ยมันเป็นตัวสร้างอาหารซึ่งซอสของพืชเนี่ยมีมีจุดเดียวคือใบครับ ใบเป็นตัวซอสคือตัวสร้างพลังงานแล้วก็ส่งไปเลี้ยงในส่วนต่างๆใบ ต้นเลี้ยงดอกนะครับเลี้ยงลูก แต่ตัว sink เนี่ยคือสิ่งที่มันสร้างอาหารเองไม่ได้จะต้องรอซอส ลงมาที่ใบแล้วใบส่งไปเลี้ยงก็เช่นดอกที่ผล มันจะมีทั้งหมดอยู่หกตำแหน่งนะครับ อ่ะหกตำแหน่งนั้นมีอะไรบ้าง หกตำแหน่งก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยอีกนะครับตัว sink เนี่ย กลุ่มที่เรียกว่า strong sink ก็คือที่ใช้พลังงานเยอะต้องใช้อาหารหรือพลังงานไปเลี้ยงเขาเยอะก็คือช่วงทุอ่าช่วงพืชแตกใบอ่อนผลิใบอ่อนรัดใบอ่อนแล้วก็ช่วงผลอ่อนแล้วก็ ตัวที่ชื่อว่า moderate sink กลางๆก็คือช่วงดอกนะครับกับผลออกการออกดอกเนี่ย แล้วก็ตัว weak sink ก็คือช่วงที่ไม่ได้ต้องการ พลังงานอะไรไปเลี้ยงมากแล้ว เช่นใบแก่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วง ระบบรากอะไรพวกนี้ก็ก็จะใช้ตัวตัวตัวซอสไปเลี้ยงไม่เยอะนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า ทุเรียนเราเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถ รับ sink ที่ต้องการพลังงานได้พร้อมกัน นั่นหมายความว่าถ้า sink ที่มันต้องการพลังงานเยอะออกมาพร้อมกันเนี่ย มันจะไปแย่งอาหารกันนั่นเองนะครับ เช่น ทุเรียนเวลามีดอกแล้วแตกใบอ่อน ทุเรียนระยะลูกขึ้นลูกหรือระยะหางแย้ แล้วแตกใบอ่อน ออกมาโดยธรรมชาติของเขาเขาต้องเอาพลังงานไปเลี้ยงใบ แล้วก็ต้องตัวตัวที่มันแย่งอาหารไม่ได้ มันก็ต้องสลัดไปนะครับ ทิ้งไป นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่ ทุเรียนออกดอกแล้วแตกใบอ่อนมา มันเลยร่วงนะครับ มันมาจากเรื่องของ Source Sink Relationship นั่นหมายความว่ายังไง วิธีการแก้ปัญหาคือเราก็ต้องสร้างซอสให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเท่ากันเพื่อไม่แย่งอาหารกัน จะไม่ให้เกิด เรื่องของการดึงพลังงานซึ่งกันและกัน และจะส่งผลคือดอกก็จะไม่ร่วง ลูกเล็กก็จะไม่ร่วงนะครับ ตัวซอสเนี่ยแน่นอน เรามีแสงนะครับ อาทิตย์เป็นตัวสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารให้เขาอยู่แล้ว แต่ตัวดอกเนี่ยมันสร้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของผมคือ ผมก็เลยให้เติมธาตุอาหาร ธาตุอาหารที่ เขาผลิตมาพร้อมแล้ว สังเคราะห์มาแล้วก็คือที่เราซื้อไปใช้กันเนี่ยแหละครับ ก็เติมธาตุอาหารเข้าไปให้ทั้งใบและดอก เพื่อให้มัน balance กัน ทำให้ดอกกับใบอ่อนเนี่ยออกมาพร้อมกันแล้วไม่ร่วงที่บอกว่าจัดการธาตุอาหาร คือถ้าเราเข้าใจเรื่อง source sink เนี่ยเราจะจัดการถูกนะครับว่าโอเค เรารู้แล้วว่าใบเนี่ยมันคือ sink ที่รุนแรงที่สุดแล้ว ยังไงแตกใบอ่อนมาเนี่ย ถ้ามาพร้อมดอกพร้อมลูกเล็กเนี่ยมันพร้อมสลัดอยู่แล้ว เราก็เติมอาหารให้กับดอกแล้วก็ลูก ทางใบก็จัดการเติมอาหาร หรือจะไปหยุดใบอ่อน จะไปเร่งใบแก่ให้มันกลางเร็วอะไรว่ากันไปนะครับ อันนี้คือหลักการ Source Sink Relationship ที่ผมอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ มันอาจจะฟังแล้วงงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจง่ายๆ ฟังแล้วถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาครับ <laughs> แต่ถ้าเกิดคนทำทุเรียนฟังอยู่ผมว่าน่าจะเข้าใจเลยครับ คือหลักการง่ายคือจัดการสองฝั่งสองฝ่ายเลย